ฮะบอกพี่
บอกผีเนาะ
เออเมื่อชวันชันพา
ประจำบอกผีจวันจำพา
เออ
เบื้องนี้จะแม่นเคยเคยหมดทุกคน
เออ
มันแบ่งแบ่งเขตได้เขตได้บอลกินได้ทุกคน สวัสดีทุกคน ตอนนี้คลิปพะเลาะอยู่ที่ บ้านต่อเรือเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้ คลิปพะเลาะที่พาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ บ้านต่อเรือเนาะถึงบรรยากาศบ้านนี้ถือว่า อ่าสองเท่านี้ที่คลิปพะเลาะได้พาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศบ้านนี้เนาะ และสิพาทุกคนมาเบิ่ง วิถีชีวิต เนาะของชนเผ่าบลูเนาะบ้านนี้ มื้อนี้คลิปพะเลาะได้มา สองคนเนาะทุกคนมีสองช่องและก็ช่อง บ่าวไซสตูดิโอเนาะ แล้วก็คลิปพะเลาะเนาะ พาทุกคนมา ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเนาะทุกคนเนาะ เอา พาทุกคนไปเบิ่งเนาะทุกคน ไปไปนำกันไป อืมเนี่ย โอ้ โอ้ไปเบิ่งพอดีเลยเนี่ยทุกคน พอดีเลยเนี่ย ขอเห็นงานใช่ <coughs> สบายดี
ไอ้ดี
โอ้ เฮ้ย เขาเห็นระปืบ
เออเขาเห็นระปืบ
โอ้บุญแจกเนาะ โอ้ทุกคนนี่นี่เป็นประเพณีแบบ เก่าแต่แก่ดั้งเดิมนะทุกคนอ๋อทางนี้ โอ้ แซวเลยเนาะนี่ โอ้ มาทุกคน มาทุกคน โอ้ ทุกคนดู เปิดบัตรนี่ แน่ ปูเต่าทุกคน เดี๋ยวจะเราไปเบิ่งบอลไปเจ้าตั้ง ตั้งตั้งตั้งกอง ระปืบทุกคนโอ้ โอ้มีอันนี้ อันนี้ บอกตีบ่นี่นะ เออ คุณโยมเลยทุกคนเนาะ โอ้เอาแล้ว พักเวียกวันนี้ อ่ะเตะเตะเตะโตเอาลองแล้ววันนี้
กินได้ปะ
โอ้เออได้อยู่ได้อยู่ ได้พักเวียก เอาแล้วนี่
เอาไหมเอาไหมกินไหม
เอาเบิ่งลองเบิ่ง ลองเราให้ก่อนทุกคน
ลานเลย
ฮะ
คนละจอกเลย
คนละจอกเนาะ
เป็นจอกข้างในได้
กินบอกกินได้กินได้กินได้
นี่แหละจอกด้วยเหรอ
โอ้ อ่ะลองก่อนทุกคนนี่ เราให้ สุดยอดได้นี่
ไอ้น้องไอ้น้องบัดชวนบัดชวนบัดชวน
บ่จอกเปล่ายัง
ยัง ที่พอเลาะ
เอาแล้วคิดพาเลาะไปเลย
มามามา นี่ทางนั้นมันเบาไป ลองเลย
นี่นะเต็มจอกเลยนะ
กินได้ปะ
เออเอาลอง
ใส่น้ำเอา
พักได้พักได้พักได้ลานเลย
เอาก่อนเดินนี่เด้อ หาทุกคนแนวก่อนเราให้นี่
ไปน้ำกัน จัดการแล้ว
เมืองน้อง
สุดยอดทุกคน ข้างไรข้างไร เอาไหม
ไผ่มันเลย
นั่นนั่นบอก
โอ้ย ได้
เอาอีกก่อน พักเลย หวานเลย
โอเคยัง
อันนี้ต้องใช้น้ำเลยทุกคนเนาะ หลังจากเขาดูดมันแล้วจะเอาน้ำ น้ำนี่แหละถอก อยู่พื้นนั้นมันจะมีเชื้อเหล่าเนาะ มีมีเชื้อเหล่าเหล่าเอาหมักอยู่พื้นนี่เนาะ แบบขี้เหล่านะเนาะขี้เหล่าหมักยังไงนี่
เราให้
อันนี้เขาเอิ้นว่าเหล่าไหเนาะ
อันนั้นจะไปเมืองนองก็ได้จะไปทางสุขวังก็ได้
โอ้
เราให้หูมันเลย
โอ้
เฮ้ยดูดิ ตั้งกันเลย
ตัวนี้ตัวนี้มันของแก้มบ่เนี่ย
ของแก้ม
โอ้ของแก้มเนี่ยทุกคนซอยจุอีกเนี่ย อืม อ้าวมีฮอตเรา ให้หน่อยให้ไงเลย ฮะ โอ้คักคักหวานหวาน เอาลองไหมลองไหม บอกใส่ลองดู
เอาไปอันนี้กินนะ
เฮ้ย
ลองลองลอง ลองซอยจุก่อน
จุรถอะไร
บ่
แล้วเมียมันช่วยเลยโย
โอ้ยเฮ้ยเตะนำ
เลยอันนั้น
เอามาเอาใส่มา
อะไรเนาะเตะ
เอาซอยจุก่อนจังหวะ
เตะ
รู้ว่าให้
นี่ อาหารบ้านนาพื้นบ้านเนี่ยทุกคน
รู้ว่า
รู้ว่ารู้ว่าพูดว่า
อืม
รู้ว่า
รู้ว่า
สุดยอดสุดยอด
อ่ะเชื่อ
มันรู้ให้มันรู้
เชื่อ เอาไว้
ไว้รู้ว่า
ตั้งแง่เอง
รู้ว่า รู้ว่ารู้ว่า
เยอะ
นายนาย
โอเคเอาเอาซอยจุก่อน
เบียร์เลือกปูลูกบองเลยได้
โอเคโอเค
นี่เด้อ
โอเค
อ่านี่ช่วย
เอาเลย
เจ้าลูก
เออเจ้าลูก
อืมขอบคุณ
ลงโทรศัพท์บ่ลง
จะเล่าให้
YouTube YouTube
ฮะ
YouTube
เลยครับ ลงที่ดีนี่ลงในจอไปลงในยูทูบครับ
เออโทรศัพท์นั่นแหละ ลงโทรศัพท์นี่แหละ
ลงหน้าจอก็ได้
อืมหน้าจอก็ได้
หน้าจอเฉย
โอ้ลองเบิ่งก่อนนี่เบิ่งทางนี้ก่อนนี่ อ่ะยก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  อยู่ดีไม่แห้ง อืม เบิ่งทางนี้
กินข้าว
ฮะ
กินข้าว
โอเคโอเค มามา มายกยกยก
อย่าอย่าอย่า
กินปลาละ สนใจ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง เนี่ยโอ้เอาบ่ได้บ่ครับโอ้ นี่ซอยจุนี่ทุกคน
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
มามามา อ๋อตู้
เล่าเล่า
เรา
เด้อ
เราก็ช่องเลยนะ
โอเค
เด้อลำเลยสมาเด้อ เล่าเด้อนี่เขากินนะ
อืม
เด้อ นี่
มาถ่ายเขามัน
อ๋อนี่ อันนี้จะเป็น ก็คือทางทางใต้เขาจะเอิ้นว่ากองบุญเนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนี้จะเอิ้นว่าหยังก็
เจ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
นี่นี่
กองบุญ
นี่เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่
กองบุญเนาะ โอ้เจ้าภาพบ่
เจ้าภาพใหญ่นะเจ้าเจ้าภาพ้บุญเราท่องเฮา
โอ เออ
นั่น
กันว่าคือว่าทางใต้เขาเอิ้นว่ากองบุญอันนี้เนาะ
เจ้า
เออ
ทางของ
มันมี อ่าเหล้าไหเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีไก่เนาะ
เจ้า
มีเหล้ามีเบียร์เนาะ
เจ้า
อืม
ที่
เออ
บ้านเมืองด้วยน้องบ้านไตบ้านเมือง
อืม โอ
เออ้ประกอบส่วน
อืม
ละ
มามา
นี่เลยสันจำเทิงอยู่นี่
มาซอยเนาะ
ทานนะ
เออมากินทาน
เออ มากินทาน
บ่แม่น มาซอยเนาะซอยงานบุญเนาะ
เจ้า เออ มากินทาน ด้วยด้วยใจที่ว่า
คัน
มู่
ผู้ใดยังมาโมก็โมอยู่หม้องนี้เนาะ
เจ้า
โอ้ จะมี มีซีนซีนงัวเนาะ นี่เลยทุกคน แล้วแมลงก็มียังมีตีอ่ะตีกลองอีกบ่
เจ้า ตีนี่แหละมันยังคาหม้อเพิ่นน่ะนะ
เออ
เออผู้ห้องหั่นนะ
นั่นนั่นบ่
เออ เอาพอแล้วล่ะ
บรรยากาศ อยู่ที่งานรับ มามา แม่เท่าอยู่ดีไม่แห้ง เออ อยู่ดีไม่แห้ง <laughs> ตามเจาะน้ำเปิ้นทุกคน โอ้โต โอ้
เอาไป
<laughs>
ฝนตกเลยได้
นะฝนลงแล้วทางนี้
เอาเล็กบ่ให้ไป สักลายเลยบ่บุไปบุไปตอนนั้นการเส้นไม่ก่อนตาจ่า
เบื้องนั้นจะเป็นบอลเต็งอยู่โคกินทุกคน <coughs> ไปจะน้อยยางไปเบิ่ง บองกระเจ้าครัวอยู่โคกิน <coughs> โอ้ฝนลงแล้ว ฝนลงแล้ว <coughs> บองกระเจ้าแตงกินนั่น <coughs> โอ้บอล เต็งอยู่โคกินเนาะปิงซีนเนี่ย กำลังชิ้นหนึ่งเข้าเนาะ <laughs> ไม่ผู้สาววันนี้ <laughs> ชิ้นหนึ่งเขา
เวียป้าโดนเหนือเวีย
กำลังชิ้นหนึ่งเขาบดฝนบดลงบัดนี้ โอ้
โอ้ยต้องตา
ฝนก็สิลงฝนก็สิลงเอ้า ไปไปย่างเบิ่งบอลก็เจ้า พ่อครัวเขาแต่งกินเนาะ นี่อันนี้จะเป็น ดุนฟืนเจ้าเกียมใช้งานเนาะทุกคน นี่ <coughs> นี่มันก็เจ้าแต่งอยู่โคกินทุก โอ้ตัว พ่อครัวเขาได้ทุกคน นี่
ย่อเมียจาอย่าย่อยจาเท่
อ๋อตัว
จาพร้อมกินเลยสบาย
อืม โอ้แผนกพ่อครัวนี่ ทำจะกินอันเนี้ย <laughs> อ่าโตโตงานบ้านเฮา
งานบ้านเฮา
อืม
เจ้าภาพมันเจ้าภาพ
อืมอืม ครับครับครับ มีมีซอยจุอีก <coughs> บอลก็เจ้าแตงอยู่โคกินทุกคนรับใส่ในงานนั่นแหละมาแรงเนาะทุกคน แล้วแล้ว <laughs> เอาเอาเอา นี่ของปีซีนนี่ หัวไก่เนาะ เตรียมจะ ผูกคอต่อแขนตำลงไก่เนาะ <laughs> นี่ทางนี้ อ้าโตคักคักคักนี่ทางนี้เอาอยู่ห่มไม้นี่ เอ้ยโอ้ซอยจุอีกเลยโตโต เอามามามา เอาอยู่ดีไม่แห้งนี่นี่
เอออีเรื่อง ล้านฝ่าย
อ่ะใส่ยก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 
บ่ได้เอานำบ่
บ่ได้เอานำบ่โอ
คน้ละสองแสนหาเท่าไหร่ก็แล้วแล้ว
อาทางนั้นเด้อ เออเออ
พร้อมโจ๊ก
เฮ้ย
ก็จุนี่
ฮะ
ก็จุนี่
เออเอาเอา
ห้องจะให้
เลยมุกกอมแล้วด้วย
ก็จะก็ได้ทักคักเลย
ว้าว
ขนาดมันขาดก็
คนก็ลง
พากันแปลงมาอีก
ขอมาละเด้
บ่เปล่า
ไล่เสื้อคอกัน
แม่นแหละ
มาไปส่งกันเท่านั้น
เออมามาโครงการนะ
อืม
ฮะ
ตัวเลขมันออกเลยนะ
มาล้อลิ้น
คนหนึ่ง
คนคว้า
โอ
แล้วมันคนค้ว้าไอ้ปีนะมันผู้เดียวมันโลด
แต่ว่า กินข้าวน้ำมันครูกันเลย
เออกินแล้ว
เออ นี่นี่อ่ะ รถนี่นี่นี่เอา
เออเอาเอา
รถน่วง เอฟซี
เอาแล้วอยู่
เนี่ย เอฟ ซีลาว
เอ
เอาน้ำเขาเลย
อ
เพิ่นมาเล่น เพิ่นมาจากบ้านนอก
อืม
โอ้ ถ่ายหมด
ไปทุกคนเอา
บ้านต่อเฮอบ้านบ้านฮักเบิ่งที่นี่
ไปไปยางยางไปเบื้องนั้นอีก <coughs> ไปเบิ่งก็เจ้าแทงอยู่กูกินเนาะ รับใช้งานเนาะ <coughs> ไหนพูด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 ทางนั้น เออ <laughs> นี่บรรยากาศภาพรวมเบื้องเทิงก่อนทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ โอ้โหยันแต่ฝนลงเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนยิบยิบแล้วตอนนี้ มันยิบยิบอยู่เลยทุกคนเลย นี่ บรรยากาศอันนี้เป็นงานรับปืนเนาะ อยู่ที่บ้านต่อเรือเมืองวิระบุรีเนาะทุกคน แล้วก็เป็นครั้งทมิตที่คิดว่าเลาะได้มาบ้านนี้ ได้พ่องาน เป็นถือว่าเป็นงานประเพณีเนาะ ประเพณีประจำท้องถิ่นประจำบ้านเนาะประจำบ้าน ประจำเขตท้องถิ่นเนาะ ทางนี้เขาเอิ้นว่าระปืบแต่ว่าเขตทางใต้เขาจะเอิ้นว่างานแจกเนาะ แจกข้าวให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ พ่อแม่หรือว่าพี่น้องหรือว่าลูกหลานนะ เนาะ ไปสิอยากกลับไปเบื้องนั้น ทางนั้นบอลเมื่อกี้นี่ก็บอลเขานึ่งเขาเนาะ เบื้องเทิง ถูกเบื้องก็เจ้าอยู่เต็มเลยจักผู้แซ่ผู้สาวจัก กับผู้สาวต้องขี้อายแล้วเนาะ นี่บอลก็เจ้าแต่กินเป็นเวียกของ
เตียวให้ตกในเบลกัน
ไม่ยิ่งเนาะคนตัวนี้
นางนาง นางอยู่ ปะนายเลยจากเราอ่ะ แท่งตะเกีย
โอ้มึงมึงก็เจ้าอาบน้ำมึงนั่น
นาง
<laughs> แต่ว่าเบิ่งใกล้บ่ได้เพราะว่ามีแต่เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อยไปถ่ายใกล้บ่ได้ บรรยากาศคักอยู่เนาะ โอ้ คนอยู่ตารางนี่เด็กน้อยเขานั่งลิ้น คือบ่คือบ่เลยเลยมักมุงไก่ อ่ะ ตะบนปลาบัก ปั้นบ่เลยนะ มักมุงไก่นะ ตะปัน เอ้ย
เป็นมังงะอันตะเกียบ
เออ ครับโอเคตะกลับ
ตะกับตะกับละ ตะกับปะ
เด็กน้อยก็นั่งอยู่ใน
ดันยู
อากาศร้อนเนาะทุกคน
มันก็อันตะเปีย อันตะเปียจิตละจิกนะ
เบื้องนั้น บ้านจะเป็นภาคนั้นก็มีเลยทุกคนมันมีห้วยไหลผ่ากลางบ้านเลย มันเป็นสองภาคภาคนี้และภาคเบื้องนั้น เออ
โอ้ยหาหูแม่ตะกัน โอ้ย
คือว่าเอาตีมันดังคักแน่
เดโดกิ
ฮะ
เจ้าลอง
บอกอะไรเจ้าภาพมันละตีเอา เจ้าภาพเขาตี
เป็นงานแบบแปลก
มันเป็นประเพณี
บ่ชนเผ่ามังกรบ่
น่าจะ
น่าจะ
น่าจะมังกรแมนแมน
โอ้เขาบอกว่าชนเผ่ามังกร บ่แม่นบรูนะบ่แม่น
บรูมันเป็นเป็นเผ่าใหญ่
อ๋อเผ่าใหญ่
เผ่าใหญ่บรูแล้วไม่มีเผ่าใหญ่อีก
น้อยเนาะ
นะมันมีตี
เป็นงาน
เฮ็ดบาดนี่ ประเพณีที่ แปลกๆตัวนี้ต้องต้องเอามือบ่ตีบ่จังเอาไม้ตีบ่ได้เนาะ เอาไม้ตีได้บ่ เอ็ด
บ่มี
เอ็ดเอาลวงเต้นนี่ก็ก็ กระเตะบ่เอ็ดเอาลวงเต้นบ่
บ่รู้ไอ้เจ้า
อันนี้นี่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 
บ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้เนาะ โอ้
เอาตีมือนี่นะ
ตีมือเอาเนาะ
เป็นงานที่แบบแปลกอีหลีทุกคนเลยถ้าเห็นนี่แหละ
เอาเอา นี่ อ่าอันนั้น อันนั้นใจด้วยโยมโยมนั้นจะเป็น น่าจะอยู่นำยุ่นเนี่ยทุกคน สมัยสงครามหมดแล้วตอน เอามาเป็น เป็นกล่อง
ไอ้เชื่อแหละเขาเอ้ย เรียกเราพี่ไม่เรา น่าจะบางว่ะก็ช่วย
ก็จะตีธรรมดาก็จะตีอ้อม กองบุญอันนี้กองบุญก็ตีอ้อมนี่แหละทุกคน ตีแล้วอ้อมอ้อมกองบุญนี่ได้ทุกคนนี่ นี่เราจะเราจะบอกบอกผี เฮ็ดหานี่เนาะ นี่ ไปบ่เป็นหยัง อืม แม่แม่แม่
บอกพี่ให้มากินข้าว
โอ้ บอกผีมากินข้าวกินน้ำเนาะ นี่เห็นบอกเราบอกเราก็ขอบผีเนาะทุกคน ให้มากินข้าวกินน้ำเนาะ นี่แต่ว่าถือว่าสำเร็จแล้วทุกคน เราฮอบหนึ่งสองฮอบถือว่าสำเร็จเนาะ จำจำหยังก็
ฮะบอกพี่
บอกผีเนาะ
เออเมื่อชวันชันพา
เออ ประจำบอกผีเมื่อจะวันจำพาเนาะ
เออ มันนี่เป็นผู้ชุด
โอ้นี่เนาะ
บอกพี่ขึ้นชวันชันพาพวกแหละ
โอ้
มัน
เป็นเขามาซอยเนาะ หรือว่ามาโม่นะมาโม่บุญเนาะทุกคนนี่จะมีข้าวเนาะ มีข้าวสารมีดอกไม้และมีเงินเนาะทุกคนมามาซอย มาซอยมาโม่นะเนาะทุกคนมาโม่ มาโม่กองบุญ จะแม่นเจ้าภาพอันนั้นจะแม่นเจ้าภาพ เออ แล้ว นี่เขาเจ้าจะตีกองในตีอ้อมในทุกคน ก็จะตีอ้อมอ้อมอ้อมกองนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่คนมาซอยแล้วก็ เราจะมี เฮ็ดพิธี หรือว่าบอกเนาะ บอกให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะ
เฮ้ย เราตัวอะไรมาน่ะ เฮ้ย
เบื้องนี้จะแม่นเคยเคยหมดทุกคน
เออ
มันแบ่งแบ่งเขตแบ่งเขตในบ่อนกินในทุกคนบ่แม่นว่าสิกินชุมชีชุมหาได้เนาะ นี่เบื้องนี้แม่นเคย
เฮ้ย
เคยหมดเลย ทางนั้น
สำเนียงกะยา
เออทางนั้นทางนั้นแม่นเจ้าภาพ
ทางในบ้านนี่
หน้าบ้าน
แม่นบ่บ่บ่
เออเจ้าภาพทางน่ะ
อยู่ไกลกับกองบุญนั้นเนาะ
เออทางนี้เท่าแก่ในบ้าน
นี่ทางนี้ทางนี้แม่น บ้านหรือว่าแขกที่ซึ่ง
อืม
เชิญมาอยู่เบื้องนี้หมดนี่ เขตนี้มาอยู่เบื้องนี้
แขกแขกที่ฉุกเฉินอยู่ทางนี้หมด
เออแขกเชิญมาอยู่เบื้องนี้เนาะ
เคยอยู่ทางนั้น
หมดกินนะนะเนาะทุกคนเนาะ
เออ
อืม <laughs> แม่นเหล่าตุกเหล่าตุกเหล่าที่
เราเลยช่วย
พ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่น้องคนเพื่อนมิตร
เออ
ที่มาซอยเนาะมาซอยแหละ อันนี้เหล่ามีเหล้าแล้วมีเขาแล้วมี
เออ มีเงินมีข้าวชาน
เอ่อมีข้าวสาร
เงิน
แล้วก็เหล้า
เราให้ไก่ต้มตัว
เออเออ แล้วก็เจ้าจะหายลงนี้เนาะ ที่ หมู่ครูเพื่อนมาซอยนะจะหายลงนี้อันนี้เหล้าและตุกเหล้าทุกคนแต่ละคนมาซอยนะ อืม นี่ หมด พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลมาซอยจะมีเหล้ามีข้าวนะเนาะตอนนั้นแม่นเผาเขา ข้าวสารเนาะที่เขามาซอยแล้วเราอย่างนั้นโฮมอย่างนั้น
นี่บางบาตัว เข้าซอยผู้ได้ไก่ผู้ได้หมู
เอา
เออ ผู้ได้เหล้า
ผู้ได้เงินเนาะ
เงินเงินก็มี
เออมีเงินผู้ได้เหล้าก็มาซอยเหล้าเนาะ
เหล้านี่ ต้องได้แก้วหนึ่งอ่าข้าวสารอีก
โอ้ เหล้าแก้วหนึ่งข้าวสาร
เออข้าวสารอีกหลังเงินอีก
เงิน
ละแพ
อืม
แพตะโล
มีมีแพเนาะแพตะโลโอ้มีแพมีสิ้นเนาะ
ชิ้นอีก เออ
โอ้มีแพมีสิ้น
มาซอย มาซอยได้ประไทยรูปก็เดา
นี่นี่เห็นว่าเขาที่เขามามาซอยแล้วนี่เนาะเขาซอยโฮมอยู่นั้น
มาซอยมั้ยเนี่ยข้าวสารก็มาซอยหมด
นั่นนั่นจะเป็นเงินเงินที่เขามาซอยแล้วเขาใส่ในถุงถุงยางตัวนั้น
แม่นแหละ หมดบ้านหลายบ้านหลายสี่ห้าบ้านมาซอย
อืมพ่อแม่พี่น้องผู้ผู้ฮู้ไว้แล้วเนาะ
เออที่หูหาบอกกันแล้ว
เออเออที่เขาบอก
ทางก็มา
อืม
ทางเมืองก็มาอยู่ มาซอยหมด มาหลายเบาๆบางเจ้าก็แสนหนึ่งผู้ละห้าสิบพัน
อืม โอ
แล้วก็สองแสนผู้
้
สิ้นจำห้าแสน
โอ้
ซอย เราต้องได้แก้วหนึ่งกับข้าวสารกรอบหนึ่ง
โอ้
อันนี้แล้วเขาซอย
เรียบร้อย ข้าวสารที่เขามาซอย
เออข้าวสารนั่น
จะถอกลงเป่านี้
เออทอกใส่เป่าฮะ มือละไม้หมูกินคือเก่า
โอ้ เขาตัวนี้ก็ถือว่ามากินในนี่แหละ กินร่วมอยู่นี่แหละ
นั่นแหละมากินนี่นี่
เลี้ยงเฒ่าเลี้ยงแก่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่ในนี่
เอาเรื่องเท่านั้น เฉพาะก็ทางทางเฮือนจะยันบกกุ้ม
โอ
ยันหมูซ้อย
ยันบุกุ
เพชรเพชรตาตาตาจะไปหมด ไม่ไปจะไปหมดเอ็มลืมเลย